ผมได้ไปซื้อสื่อโฆษณาไว้วันนี้มีคนแบบ inbox มาถามผมเยอะผมไปซื้อสื่อโฆษณาไว้ที่ อ่าช่อง Top News นะฮะเป็นช่องของคุณอะไรนะฮะ คุณที่ย้ายไปจากอ่าเนชั่นนะฮะนะฮะคณะนั้นนะฮะ ก็ผมก็ไปซื้อเอาไว้เพื่อทำการตลาดแล้วก็เขาก็มาขายให้ มาขายให้แบบฉุกเฉินพอสมควรขายให้ ถ้าจำไม่ผิดขายเมื่อให้เมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเองนะ ก่อนที่จะเริ่มเปิดสถานี ผมก็อุดหนุนไปผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะดีกระแสมันจะเป็นยังไงไม่รู้แต่เมื่อเขาขายให้ผมก็ยินดีจะซื้อ ถือเป็นการสนับสนุน ถือเป็นการสนับสนุนตามภาคธุรกิจคนเรามีงานทำ นะฮะมีการจ้างงาน <coughs> เพราะมันไม่ได้หมายความว่าผู้ประกาศหรือคนอ่านข่าวอย่างเดียวแต่มันหมายถึงว่ากองบกกองบรรณาธิการคนทำงานในสตูเขาก็มีงานทำมากมายก่ายกองนะฮะ ผมก็คิดว่าอ่ะแล้วผมก็เป็นนักธุรกิจผมก็ซื้อไปเพราะว่าตอนนั้นเขาก็อยากให้ช่วยซื้อเพราะว่ามันยังว่าง ผมก็ซื้อไปซื้อไปซื้อไปสิบสองครั้งถ้าจำไม่ผิดสิบสองครั้ง นะฮะซื้อไปสิบสองครั้ง เมื่อวานนี้ผมก็ไปวันแรกตอนเช้า นะฮะผมก็ไปเจอกับคุณอะไรสันติสุขนะฮะมารงศรีอะไรเนี่ยนะฮะ ผมก็ไปออกมาครั้งหนึ่งปรากฏว่า feedback ก็ดีนะครับ feedback ก็ดีในระดับหนึ่ง นะฮะหลังจากผมกลับมาจากสถานีไม่นานเท่าไหร่เนี่ย ก็ผู้ชมที่เป็นแฟนคลับนะที่เป็นกลุ่มคนที่เป็นแฟนคลับของคนกลุ่มนี้ ก็เอะอะโวยวายแล้วก็แบบหมายถึงว่าส่ง message ส่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไปให้ นะฮะไปให้ทางสถานีอาจจะแบบ tag ไปอะไรอย่างเงี้ย inbox ไปนะฮะ อ่าครูแขครับครูแขฝากตามคุณหมวยให้หน่อยครับ ก็ปรากฏว่า ไม่อยากให้รับโฆษณาก็ผมก็ได้อ่านอันหนึ่งบอกว่าทำไมเราจะต้องไปง้อค่าโฆษณาจากคนบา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 นะฮะนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น นะฮะ เรามาทำ เอส เอ็ม เอส เดี๋ยวพวกเราจะช่วยกันสนับสนุนให้คุณมีค่ามีรายได้อะไรเงี้ยตึ๊ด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 โอ้ยผมก็ ผมก็นึกว่าแค่ขำๆแต่ปรากฏว่าทางช่องบริการ ตามแฟนคลับบางคนที่ต้องการจริงๆ <coughs> ก็คือเจรจาขอคืนหน้า โฆษณาที่ที่ได้ ที่ได้จองไว้ ใช้ไปแค่ครั้งเดียวนะฮะเหลือสิบสองครั้ง นะฮะเห็นเหลือสิบเอ็ดครั้งเหลือสิบเอ็ดครั้งเอาคุณหมวยมาแล้วนะฮะอ่าเหลือสิบเอ็ดครั้ง ซึ่งผมก็ไม่สิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งผมก็งงอะว่าอ้าวตกลงเราทำธุรกิจอะไรกันนะเอาจริงๆแล้วว่าผมว่าอยากให้ทุกคนนะแยกให้ออกระหว่าง เรื่อง อะไรนะเขาเรียกว่าเรื่องเรื่องความชอบ <coughs> ความชอบเนี่ยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล คุณจะชอบอะไรอีกคนหนึ่งจะไม่ชอบอะไรผมว่ามันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลซึ่งกันและกัน นะฮะ แต่ว่าเรื่องของธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องไปทำต่อไป ถ้าคุณบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ตำหนิติเตียนรัฐบาลตำหนิการคอร์รัปชัน ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ทำงานซื้อโฆษณาอย่างเงี้ยคุณต้องบอกมาให้ชัดเจนเพราะมันยังมีเยอะมากมายก่ายกอง สถานีนี้ก็คงแบบ โอ้โหคงไม่ได้ เอ เอส ก็คงไม่ได้ถูกไหมฮะหลายๆที่เรื่องก็คงไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคิดอย่างนั้นนะฮะอันนี้พูดตรงๆพูดจากใจว่า เอ่อ สิ่งที่เราทำเราน่าจะประคองประเทศไปด้วยกันได้แต่ความชอบไม่เหมือนกันเราก็มาวิพากษ์กันเรื่องความชอบ คุณชอบรัฐบาลคนนี้บอกไม่ชอบรัฐบาลเราก็มาวิพากษ์กันเรื่องการ ความเห็นที่แตกต่างด้วยหลักการเหตุผลแล้วก็เราอย่ามาเถียงกันเองเราน่าจะพุ่งไปที่ คนกลางก็คือคนที่เป็นตัวแทนของเราก็คือรัฐบาล แต่ว่า เนี่ยฮะแต่แบบเอ๊ะ ทุกอย่างมันรวมไปหมดเลยอย่างนี้มันลำบากนะฮะอย่างนี้มันลำบากทุกอย่างรวมไปหมดเลยอย่างนี้ผมว่ามันมันลำบากเพราะว่ามัน มันไม่มีอะไรที่ แบ่งเป็นเรื่อง <coughs> แบ่งเป็นเรื่องนะฮะเราต้อง แบ่งเป็นเรื่องๆนะฮะ <coughs> แบ่งเป็นเรื่องๆก็รู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันแล้วก็เซอร์ไพรส์สถานีเหมือนกันที่ว่าเออ เขาก็ ก็โอเคนะเขาก็รีบทำตามแฟนคลับซึ่งก็ไม่ได้มีจำนวนเยอะ บอกตรงๆเมื่อวานนี้แฟนคลับของ คุณสนธิยานของช่องเนี้ย ก็สั่งซื้อสินค้าผมเยอะมากคือถ้าเกิดสมมติเขาไม่ชอบผมเขาก็ไม่ซื้อสินค้าผมอยู่แล้วมันก็เป็นการ feedback อยู่ โดย automatic อยู่แล้วคนไม่ชอบจะมาซื้อของอะไรเขา นะแต่เนี้ยยอดซื้อดีมาก เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเออเราอาจจะเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งที่จะทำให้การประสานสามัคคี นะฮะหรือการ get together หรือการมีบางส่วนที่เราไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น นะฮะไม่ใช่เราจะแบบอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อันเนี้ยผมก็รู้สึกเซอร์ไพรส์นิดนึงว่า ถ้าอย่างนี้มันก็จะไม่ได้เลยมันก็จะยิ่งไปกันใหญ่ สู้เราแบบบางส่วนมันไปด้วยกันได้ก็ไปได้ นะฮะแล้วก็อะไรที่ไปด้วยกันไม่ได้ก็ดีเบตกันไปเป็นบางเรื่องเท่าที่จำเป็น แต่โห ยังไงเนี่ยงง งงใจเช่นกันนะฮะคุณหมวย ก็เลยต้องมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าวันนี้มีข่าวค่อนข้างเยอะเกือบทุกสำนักเลยบอกว่าผมยกเลิกจริงๆแล้วก็ผมก็ถูกบังคับให้ยกเลิกแหละ <laughs> จริงๆแล้วตั้งใจไปอุดหนุนจริงๆอุดหนุนพี่ๆเขาเพราะอย่าลืมสิว่าตอนสมัยเป็นเนชั่นนะผมก็ไปอยู่ถูกไหมฮะ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะฮะ ตอนสมัยเป็นเนชั่นผมก็ไปอยู่ถูกไหมฮะทุกคนเห็นผมไปเนชั่นใช่ไหม <coughs> ไปซื้อสปอนเซอร์ที่เนชั่นสมัยเพื่อนๆพี่ๆเขาทำอยู่ผมก็ไปขยี้ข่าวเช้าแต่ก่อนคุณสันติสุขก็เป็นพิธีกรผมก็ไปมาหลายเดือนน่ะ นับไม่ถ้วนไปนานมาก ดอกเตอร์เสรี ผมก็ไป <coughs> นะคุณต้นผมก็ไปแกก็สนุกกับผมแกกับผมสนิทกันหรอก เพราะว่าเราแบ่งกันออกไงทำไมผมไปนั่งคุยกับดอกเตอร์เสรีแล้วผมไม่ได้มีปัญหากันนะ ผมคุยกับคุณต้นพิธีกรของช่อง ที่ไปอยู่กันตอนนี้นะฮะแต่ก่อนอยู่เนชั่นก็ไม่ได้มีปัญหากันหัวเราะ เฮฮาปาร์ตี้ <coughs> มันเป็นเรื่องปกติไง <coughs> มันเป็นเรื่องปกติว่าวุฒิภาวะเราสามารถแบ่งได้ แล้วเราก็คิดว่าอะไรที่เราคิดไม่เหมือนกันอ่ะโอเคเฉพาะเรื่องนี้ นะฮะ ปรากฏว่า เราก็เคยทำงานร่วมกันมาแล้วเราก็เคยไปอยู่เนชั่นไปซื้อสปอนเซอร์ที่เนชั่น นานมากครึ่งค่อนปีอ่ะ แล้วเมื่อเขาย้ายไปเขาไม่มีสปอนเซอร์เราอุตส่าห์ตามไป อุดหนุนนะ <coughs> มีความรู้สึกว่าอุ้ยตกลงว่าแฟนคลับบางคนที่ไปบอกเฮ้ยอย่ารับอย่าให้คุณณวัฒน์มาเนี่ยถามจริง เขา ไม่เข้าใจเหตุผลของการทำธุรกิจแล้วเขาไม่เห็นใจ คนทำทีวีเลยเหรอว่าเขายังต้องการเงิน หรือคุณจะต้องการตามใจคุณอย่างเดียวอะแล้วคนแล้วเราจะอยู่กันได้ยังไง คือคุณจะให้ตามใจคุณอย่างเดียวอะอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาคนนี้ไม่เอาคนนี้มาอย่างเงี้ยคุณต้องนั่งดูให้ดีนะ เมื่อวานผมไปก็เห็นเป็นคนที่ตำหนิรัฐบาลนะ มันมันมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะ มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเออแปลกดีนะฮะก็ต้องมาอธิบายให้ฟังนิดนึงแต่ถามว่าผมติดใจไหมผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพียงแค่ว่าข้อหนึ่งเราทำแพลนโฆษณาไว้แล้ว เราทำงบไว้แล้วแล้วเราก็จ้างคนรับโทรศัพท์รอแล้ว เพราะว่าทุกครั้งที่ที่มีการทำงานเราจะเป็นเดือนแล้วเราจะวางไว้เลยว่าอ่ะโอเครอบนี้รายการนี้มีคนมารอรับโทรศัพท์กี่คนกี่คนกี่คนอะไรเงี้ย ผมว่าแบบ ธุรกิจมันต้องไปได้อ่ะเออ ถ้าเราจะรักใครสักคนหนึ่งเราต้องไม่หูหนวกตาบอดจนเกินไป ไม่งั้นมันลำบากมันลำบากนะฮะที่พูดให้ฟังคือคิดว่าเออบางอย่างที่เราไปด้วยกันได้มันก็เป็นเรื่องที่งดงาม นะฮะเป็นเรื่องที่งดงามอะไรที่เราไปด้วยกันไม่ได้ก็ดีเบตกันไป อ่าก็ถกวิสัยทัศน์กันไป หรือจะดุด่าว่ากล่าวกันบ้างก็ไม่ใช่เรื่องแปลก นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่วันหลัง ก็จะต้องขีดเส้นให้พิธีกรด้วยว่าห้ามเข้าไปกินข้าวร้านนี้ร้านนี้ เพราะว่าส่วนมากร้านร้านอาหารนี่ก็เยอะมากเลยนะที่ออกมาเอะโวยวายเรื่องเรือดำน้ำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องอย่าเข้าไปกินนะวันหลังต้องหุงข้าวไปกินกันเองแล้วหรือไม่ก็แฟนคลับต้องเอามาส่งด้วย